อ้าว มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปี ตลอดไปด้วยนะคะ คิดอะไรขอให้สมหวังทุกคนนะคะ ธรรมดาจะจุดใกล้ๆ เนี่ยนะคะ จุดใกล้ๆ เนี่ย แต่ปีนี้เห็นไหมคะ กลางคืน อื้อหือ ลมแรงด้วย ลมแรงด้วยค่ะ ตรงนั้นจุด นี่ ตรงสนาม ตรงที่ต้นคริสต์มาส ตรงบาร์นี่มีคนเดินมา